โอเคครับกล่าวสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระทรงสามเหลี่ยมนะทรง ว่าง่ายสมเด็จนางพญานะครับเป็นสามเหลี่ยมก็เป็นนางพญาเนี่ย เข้าใจง่ายสุดแล้วนะครับผมกับพระพิมพ์นางพญานะ กรอบเป็น พิกุลยอดนะส่วน แผ่นข้างๆก็เป็นแผ่นฉลุปะนะฉลุให้เป็นลายกระหนกนะแล้วก็ปาดนะพอปาดลงไปแล้วก็ตวัดปาดให้มันเงากับให้มันมีขอบนะข้างด้านข้างบน ส่วนระหว่างก็เป็นการพ่นทรายนะทำให้ดูงานมันดูมีมิติ คือตึงเสร็จแล้วก็จะมา เบาๆแล้วก็ตึงนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างบนแล้วตรงนี้นะมันทำอันนี้งานออกเป็นของผู้หญิงใส่นะ หวานๆแบบนี้พอมีเกลียวเชือกด้านนอกด้านในมีพ่นทรายนะมันจะดูหวานตรงนี้มันดูไม่รกนะ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะหรือเด็กใส่นะอันนี้กำลังน่ารักเลยห่วงสำรองติดไข่ปลาเพื่อความแข็งแรงนะข้างๆก็พ่นทรายปกตินะข้างหลังก็พ่นทรายนะครับ อันนี้ใช้ทองอยู่ที่พอเทียบกับนิ้วนะเป็นพิมพ์เล็กนะก็ประมาณข้อนิ้วครึ่งนิดๆนะฮะ ใช้ทองอยู่ที่ 4.96 กรัมนะครับ 4.96 กรัมสลึงกว่าๆนะครับ ไม่เยอะนะครับอันนี้กำลังดีนะค่อนข้างคุมน้ำหนักพอสมควรสำหรับองค์นี้นะสังเกตได้ว่าพิกุลไม่หนานะ เรามาพูดถึงตัวองค์พระนะฮะพระเป็นพระสมเด็จนางพญาจิตรลดานะ สกนะครับ ลักษกจุดนะพิมพ์เล็กนะฮะอันนี้ทำอยู่2เนื้อนะเท่าที่ผมหาข้อมูลนะมีเนื้อทองคำกับเนื้อโลหะผสมซึ่งอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นโลหะผสมนะครับ แล้วก็ เฉลิมพระชนพรรษา5รอบนะครับสมเด็จพระราชินีนาถปี2535นะครับผมอันนี้นะครับ ข้อมูลพิมพ์ไปเลยครับอันนี้มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะแต่อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก นะครับ หาไม่ยากนะข้อมูลอันนี้ แต่พิมพ์จัดสร้างเนื้อทองคำเท่าไหร่ลองไปหาดูนะครับเนื้อโลหะผสมเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับลองไปหาดูนะครับข้อมูลพิมพ์แบบที่ผมกล่าวไปนะหาไม่ยากเลย อันนี้ถ้าเรียกกรอบก็กรอบเป็นกรอบทองนะครับติดดอกพิกุลยอดนะพันเกลียวเชือกข้างๆหรือรอบๆนะ ลายกระหนกฉลุปะพ่นทรายนะ ไม่ใช่จิกทรายนะพ่นทรายมันจะละเอียดกว่าจิกทรายเดี๋ยวจะเป็นอีกงานจะเป็นพ่นทรายมันจะฟีลลิ่งมันจะต่างกันนะเราลองดูสังเกตดูนะครับ ทองอยู่ที่ 4.96 กรัมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับท่านใดสนใจนะท่านผู้หญิงนะท่านใดหรือเด็กท่านใดนะน้องแบบที่จะเลี่ยมให้ลูกใส่นะ หรือท่านชายคนไหนที่ชอบงานหวานๆนะก็ยินนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับก็ยินดีทำนะครับผม ก็ ประมาณนี้ถ้าใครสนใจงานกรอบลักษณะแบบนี้นะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะมีเบอร์โทรศัพท์กับ LINE แอดอยู่ด้านล่างนะหรือช่องทางอื่นก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมลองทักเข้ามาคุยกันก่อนนะถ่ายรูปพระนะครับพร้อมวัดขนาด สูงกับหนาสูงแล้วก็กว้างของฐานนะส่งมาทางผมนะผมจะส่งกรอบไปนะ แล้วผมจะเมินคร่าวๆว่าส่งแบบไปนะ แบบพอท่านเลือกแบบได้ท่านก็ส่งแคปชั่นแคปหน้าจอแล้วส่งแบบนั้นกลับมานะผมก็จะประเมินคร่าวๆนะ ก่อนนะว่าทรงแบบนั้นทรงแบบนี้ใช้น้ำหนักทองเท่าไหร่นะครับ ก็หรือว่าท่านมีพิมพ์ลักษณะแบบนี้นะก็อย่างที่บอกนะครับ 4.96 กรัมนะผมก็จะประเมินง่ายนะครับ พอประเมินเสร็จปุ๊บท่านโอเคกับราคาทั้งหมดท่านค่อย แวะเข้ามาที่ร้านนะดอกพระนะครับทิ้งพระไว้มาจำสัก 3-4 พันนะแล้วก็ ถึงเวลาเสร็จก็ค่อยมารับพระทั้งหมดนะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์เสร็จนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ส่วนที่เหลือนะครับก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผม ก็สุดท้ายก็ฝากsubscribe กดไลค์นะครับเพื่อเพิ่มช่องทางการมองเห็นนะเพราะช่วงหลังเขาปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามที่ท่านเห็นคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ